วัดด้วยมิเตอร์ ทู ไอ เอ็ม เอส ของฟุกนะครับ ฟุกสามสองสาม โวลต์ ดี ซี input นะครับ หกสิบจุดหนึ่ง โวลต์ วัดกระแส ดี ซี input สี่ ห้าจุดศูนย์ วัด เอ ซี out นะครับ เฟสแรก สี่สิบห้าจุดแปดจุดเก้า เฟสที่สอง สี่สิบหกจุดหนึ่งจุดสอง สี่สิบหกจุดสอง เฟสที่สาม สี่สิบห้าจุดเก้า ครับ วัดกระแส แปด แปดจุดสอง แอมป์ เฟสที่หนึ่ง เฟสที่สอง เก้าจุดสอง แอมป์ เฟสที่สาม แปดจุดแปด แปดจุดแปด แอมป์ นะครับ ขับ ฮับมอเตอร์ นะครับ จับพัดลม สามสิบหก นิ้ว